สอดแจ้งหกโมงเช้าแล้วครับพี่น้อง
Morning ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Morning จ้า
ใช่ เนี่ยไปใส่ละ
โสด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 
แต่พ่อสามมือบ่เนาะ จักมือแล้วจักมือแล้วนี่ ครึ่งเดือน โสดโสด เสือมันบ่ เสือบ่ เสือมันบ่ โสดแล้วบ่ แจ้งแล้วพี่น้อง ไปทางไหนดิ ออกปางกูดิบ่ ออกปางกูได้บ่ ออกปางกูได้บ่ พอออกไปปางกูได้บ่ จะไปเติมน้ำมันนะ ฮะ เติมใส่ก่อน เส้นไหน ที่ปั๊มน้ำมันบ่ ใส่ก่อน ยังก็ได้ อุ้ยคนโสดคนโสดอุ้ยอุ้ย ปาน บอกแล้วมันหมานมันคิดดีทำดีมันก็หมานนั่นนี่แหละ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้าบีบ
ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ี ขอให้ได้ผัวใหม่เร็วๆนี่นะ
นี่ปะค่ะ
เอ้ยนี่
อ๋อ
<laughs> เอา หน้ามันคือดำแต่เปีย
เขาสวยมาสั่นว่าหนาแหล่หนาด้านจะได้พอ
เอาหน้ามึงดำมีเลยเลย
มันน้ำกล่องเจ้านันลาผ้าข่อยกี่ไร่
สูสีกับหน้าปาโกเลย
พอ
ฮะ
หนาปรากฏว่าจะขาวกว่าอีก
มึงจะได้ไปเซิร์งมั้งมันนี่เครื่องเครื่องน็อกมันบ่
ถามแม่บ้านอยู่ปีใหม่นี่สิไปส่ง
โอ้
หมดหมด
บ่คือดอกบ่บ่บ่
เบื้องหลังกายละออละแอพอ
โอ้ยได้บ่ไหวแล้วค่ะ
หลอดบะบุญนี่ผ้าไข่หองไอซียูแล้ว
โอ
ปั๊มหัว้ใจบ่ไหวแล้ว
โอ้ยขาลอยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขาลอยเฮ้ยโอ้ ปาด โอ้โหหมานหมานหมาน สุดยอดเลย น่าละเพื่อน เพื่อนให้ออกไปข้างนอก เพื่อนบ่ให้มาเขามาเล่นง่ายๆได้นี่ ดาวมึงดูดาวเดินนั่งเดินเดินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่เต้นอยู่พี่ โอ้คือหมานเถอะวะไปเป็นฤาษีบ่เนาะกูวะ
<laughs>
มานี่มานี่ เป็นจังไดในเมื่อคืนนี่พอนอนหลับอีหลาหั่น
น้องไห้ อัน
เพลงมันขี้สูงโพดน้ำเนาะเสียงก็บ่มีบัด
เพบ่อันเพลงน้องมันหลายเพลงน้องบ่ไหวตั้งแต่เพลงแรกท่อนแรกเลย
อืม
บัดนี้แล้วแล้วอันอันหมู่ผมขึ้นยามเป็นอันเพลงสุดท้ายของรัตนาพรวอนแฟนมันมันจะเป็นเพลงอันอุ๋งแดนแล้วก็มีอ่าอันนี้ก็ตอนแรกเห็นท่าไม่เห็นท่าแล้วว่า
เออ
ตอนแรกมันสิเป็นเพลงรวมแม่นบ่บัดนี้ครูเพิ่นตัดเพลงตัดเพลงออกเหลือรัตนาพรวอนแฟนมันมันมันตกเพลงรวม
เออเออ อืม
ของแดนเซอร์บัดบัดบัดนี้พอพอเราเห็นแบบนี้ปึ๊บ เขาส่งส่งสายตาเลยว่า ลงไปเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์หรอกลงไปเลยเปิดหน้าเลยเพราะว่าอย่างน้อยนางก็มีหมู่
อืม อืม อืม
แล้วก็นางนางบ่ว้าเหว่
เออ
เพราะว่าอั่นอุ๋งอิ๋งอ่ะ ยืนอันถ้าลงถ้าถ้าจบท่อนไปปุ๊บลงน้องจะอยู่คนเดียวเลยนะ
อา
บัดนี้ก็เลยเออไปเต้นเป็นหมู่น้องให้น้องมีกำลังใจบัดนี้เต้นไปแล้วยืนนำกันหกคนยืนอ้อมน้องก็เลยให้กำลังใจน้องเต้นไปนำมาสู้ๆสู้ๆสู้ๆอย่าร้องอย่าร้องดังนั้นเออบัดนี้ปุ๊บนางบอกว่าเสียงตบมือให้อุ๋งอิ๋งได้นะจ๊ะปุ๊บพอหันหน้าเข้ามา
เออ
เอาบ่อยู่น้ำตาไหลน้ำตาไหลแล้วบัดนี้ บัดนี้ผมมันนี่ตัวนั่งนี่ตัวนั่งก็เลยเป็น
อืม
รูปหลังเศร้าบ่ให้อึบคนเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วบ่ให้บ่ให้อึบไปแฮงอึบแฮงให้แฮงอึบแฮงให้เอาอันไอ้ไปแต่งตัวกันพอเจ้าของสิได้ขึ้นเพลงต่อไปนะครับทึกแฮงอึบแฮงให้เนาะแฮงอึบแฮงให้ก็เลยเอา
เออ
ไอ้ลบเดี๋ยวไอ้ลบแบบก่อนอย่าให้เด้อคนเก่งเขาไม่ร้องไห้นะว่าซั่น
อาๆๆ
พี่หมอนกลับมาอันนี้
อ๋อ
ตามที่ในไลฟ์สดที่พี่น้องเห็นเลย
อืม
อะไร
อุ๋งอิ๋ง
เมื่อคืนนี่
คือตอนนี้ตัวนั่งอยู่
เออเป็นตาลี่ตนนางอยู่ดี
เออๆ
บัดนี้น
นั่งกัน
ๆมาพี่มาพี่
ั่ง บัด
ตอนนั้นตอนที่ย่างลงพวกกันเพิ่นว่าโอ้บ่ไหวคักพวกก็เลยเออไปพักก่อนผมว่าน้ำตานั่งหงหวยเลย
อืม
อันนี้คือนั่งบ่ไหวอีหลี
นั่งตอนนั่งยังลงมานี่นั่งก็ให้ อันก่อนก่อนสิขึ้นมันก่อนก่อนสิขึ้นให้อีกนั่งนั่งก็
แต่เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซีเห็นน่ะเนาะอยากออกมา
หน้าบ่ไหวแล้ว เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิโทษเจ้าของติ
<coughs> บ่ได้นอนนำล่ะ <coughs> เมื่อคืนนี่
เพิ่นนั่น แม่น
แต่แต่ก็ได้ใจพี่น้องได้ออกมาหาพี่น้องหาพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดเลย เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะมาก
เนาะแม่น
เขาเจ้าเขาเขาเจ้ามาถ่าเอาเจ้าคลิปเบิ่งว่าเด็กเด็กน้อยเต้นเพลงแรกให้นำน้องแหม
สุดยอด
ผู้หญิงอ่ะ ให้กับน้องแถวแถวทั้งที่กับน้องน่ะให้เบิดเลย
ข้อยก็ลุ้นนำนางคือกันข้อยก็เต้นเพลงนาง
เออ ให้เพราะว่าเพราะเสียงนางมันอยากมันเข้าใจว่าพอมันอยากดันแต่มันดันบ่ได้หรอก
เออมันมันเสียงบ่มีเด้
มันสุดแล้วแหมเออมันสุดแล้ว
มัน
เพลงเพลงเพลงแรกมีกดกับแม่แก้ม กดตอนแรกก็จะเปลี่ยนสุดขึ้นเพลงน้องตอนนี้มันมันบ่ทันก็เลยเอาถือไม้มาร้องเพลงอันถือไม้แล่นหาแม่แก้มกับเจ้าของกับร้องซอยน้องอะนะเพราะว่ามันเพราะเพลงนี้จะเป็นท่อนผู้ชายด้วยเพลงท่อนผู้ชายด้วยก็เลยร้องซอยนาง
มื้อนี้
อันเด้งดึงกับแมน
เออแม่น
มื้อนี้ฉีดยากะพักผ่อนก็สิดีขึ้นดอก
แมนครับ
บ่ได้พักผ่อนบ่ได้นอน
นั่งอยากดันนั่งอยากดันออกมาแต่ว่า
คอยฟังตั้งแต่อัน check sound คำแรกแล้ว
มัน สุดนะ
เสียงนั่งเมิบแล้วก็ไหลบ่ไหว
น้อง
<coughs>
น้องอยากดันออกมาแต่มันดันไม่ได้ มันมันสุดมันมันสุดแล้วไปนั่งกับเงย
อืม อืม
นั่งบ่ยิ้มบ่หยังเลยแต่เพลงเพลงแหลกเลย
แล้วกลับเลยบ่บัดนี้
ไปแล้วก็เพิ่นก็ไปกลับพักผ่อนเลยครับลงมาก็กลับลงมาก็อีกก็ให้อีก
อืม อืม
เพิ่น
<chuckles>
จังได๋ล่ะจักสิว่าจังได๋
ก็
สิเหลือใจเจ้าของหั่นล่ะ
เพิ่นก็เต็มที่แล้วแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจ เต็มที่
เอาให้กำลังใจเนาะอ่าโอเค
ครับให้กำลังใจน้องคือเก่าครับ
กำลังใจคือเก่า
อู้หมานหมานหมาน Happy New Year
ขอบคุณครับ
ว้
หมานทุกมื้อ
ฮะ
าว
ว้าว
<laughs>
ว้าวเอาหมานหมานปังปังทุกคนโชคดีปีใหม่
ขอบคุณครับ
เอาแอดมินเขาคือไปแล้ว แอดมินไปแล้วไหม บอกเขาไปแล้วเด้ เออ ฮะ เฮ้ยบ่ให้ขึ้นเด้อ ไอ้เป็ดกูหน่อยไอ้เป็ดกูหน่อย
ไม่ อันนามาตั้งกองหุ่น
ฮะ
อายเป็นผู้น้อยอายเป็นผู้น้อยแต่ค่อยใหญ่วะ
โอ้ อาจารย์อาจารย์บาต้องมาฟังไอ้เป็ดผู้หน่อยไอ้เป็ดผู้หน่อยแต่ค่อยใหญ่เพิ่นว่า อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เส้นลงสู่ชีวิตขนาดนั้นหรือเปล่า จักโลป่ะนี่ มัน
ร้อยกว่า
มันออกไปเสร็จไหนนี่ออกไปทั้ง คูคันนี่ก็ได้บ่
เนี่ยครับ
คูคันแล้วก็ออกไปเฮ้ย
ออกกองที่ไปเขาคุณก็ได้
คูคันเท่ากับตีรถกลับ
ไปเซ็น เลียนออกไปนี่ไปเขา
บักซิดว่าออกไปนี่ไปอัน
ไปนี่ไปปางคู่ก็ได้
ปางกู
แม่นครับไปนี่ไปปางคู่
ไปกูไก่กว่า
แม่น
ปางกูเราออกคุณเลย ไปเติมน้ำมันปางกูพุ่นล่ะ
แต่ ออกไปเส้นใหญ่ก็บ่ดีดอกยาเราติด
รถติดออกปางกูเนี่ยดีที่สุด
แม่น
เอาขอบอ้าวไปเป็นยังอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยเนาะ มันก็สิอยากคักได้เนาะอ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ